ทำไมกันล่ะทำไม ผู้ติดตามถึงมีแค่44คน แล้วพร้อมกับคลิปโง่ๆที่ฉันทำ ทำไมกันล่ะ ไอ้โง่ถ้าแกอยากทำคลิปดีๆแล้วก็ ลองมาดูช่องนี้สิ zarfalia ไงเรา ผู้ติดตาม44คนแล้วนะขอบคุณนะทุกคนที่คอยติดตามกัน อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ โอเคนะ แล้วก็กดไลค์ทุกคลิปด้วยเพราะว่าเรามีแต่ถ้าคุณไม่กด ติดตามแล้วก็คุณพลาดคลิปมากเช่นคลิปสอนเล่นสเก็ตบอร์ด แล้วก็คลิปอื่นๆอีกมากมาย แล้วโอเคนะครับถ้าคุณอยาก เจอคลิปสอนแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามเยอะๆเลยนะครับโอเคนะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่นี่คือ intro ครั้งแรก เจอกันใหม่โชคดี 3 2 1 กดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะ อุตส่าห์ลงทุนนะ ไม่งั้นคนข้างล่างด่าฟรีนะขอร้องล่ะกด sub ด้วยโอเค วันนี้นะ เราจะมา วันนี้3ท่า Roblox ที่ผมรู้จัก ที่หลาย map ใช้เยอะที่ผมอันนั้นรู้จัก ท่าแรกทำอีแดน2เขาไม่ได้จ่ายถอดเสื้อได้ไหมไม่ได้ เขาไม่ได้จ่ายถอดเสื้อหน่อย มาดูกางเกง โอเคเขาไม่ได้จ่ายนะ Free Fire เนี่ย อย่าทำแบบนี้ โอเค 3 2 1ทับอีแดน1ทับอีแดน3มันใช้2มืออะเอาไง ฟอสแดน5ท่าลืมโทษมี5ท่านะฟอสแดน ท่าอะไรไม่รู้ลืมชื่อ Orange Juice ถ้าเต้นใน Roblox นะทุกคน อย่าหาว่าผมเต้นผิดนะ เพราะผมเอามาจาก Roblox นะกูเอามาจาก Roblox พูดผิด ผมเอามาจาก Roblox นะครับท่านผู้ชม มา โอเค ปิดคลิปกันดีกว่า ตื้อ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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอาใหม่นะ กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe subscribe และอย่าลืมล่ะ ผมลงทุน เดี๋ยวอีกไม่นานมันจะมีเสียงเคาะประตู และจากนั้น FBI ก็จะถีบประตูออกมาบอกว่าแล้วก็จ่อปืน
FBI open up.
FBI open up.
FBI open up.
ลาก่อนทุกคน
Give up now.